ผาฮี้แล้วก็ลงไปผาหมีนะครับ แล้วก็จะออกแม่สาย โอ้โห ทาง ทางเอาเรื่องอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห เส้นทาง <coughs> นี่ผมหน่วงเกียร์หนึ่งไว้นะครับเนี่ย
ใครที่จะมาเที่ยวตามหลังผมนะครับ ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าทางมันชันมากๆนะครับ ผมต้องใช้เกียร์หนึ่งนะครับ หน่วงเอาไว้ค่อยๆแตะเบรกไปนะครับผม ซึ่งมันเป็นทางลงเนินนะครับ แล้วก็ยาวด้วยนะครับผม คือต้องอาศัยความชำนาญในการขับมอเตอร์ไซค์พอสมควรนะครับ